สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะลูกค้ากลับมาพบกับแหม่มอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะลูกค้าแหม่มอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ ลูกค้าสำนักงานใหญ่ค่ะ ที่เสรีไทย 68 มินบุรีกรุงเทพนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมรถคันนี้นะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แหม่มด้วยนะคะ และฝากช่องทางการติดต่อเบอร์แหม่มนะคะ จะเป็นเบอร์ 0804030163 ค่ะ เบอร์นี้ค่ะ add ไลน์เป็นเบอร์โทรได้เลยนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ มานำเสนออีกแล้วนะคะ ลูกค้าเป็น Toyota Vios ค่ะ เป็นเครื่อง 1.5e ปี 2009 คันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 225,000 บาทเท่านั้นนะคะ ผ่อนต่อเดือนประมาณ 4,000 เองนะคะ ลูกค้าใครที่รายได้ 10,000 บาทซื้อคนเดียวจบเลยนะคะ เป็นรถนะคะสีบรอนซ์เงินนะคะ ลูกค้ารถเราไม่มีประวัติพลิกคว่ำนะคะ ชนหนักจมน้ำแน่นอนนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ ลูกค้าเดี๋ยวให้ดูเลยนะคะ มาพร้อมกับกระจังหน้าของเขาเลยโครเมียมนะคะ ในส่วนของทะเบียนรถค่ะ จะได้ในส่วนของดชดากอไก่นะคะ 2754 ค่ะ เป็นป้ายกรุงเทพมหานครเลยนะคะสำหรับรถคันนี้บอกเลยว่าไม่มีรอยพลิกคว่ำชนหนักแน่นอนนะคะ ไฟค่ะไม่มีรอยร้าวตำหนิหรือแตกหักนะคะ ลูกค้าสำหรับรถคันนี้ค่ะ ได้ไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ เป็นรถเดิมๆโครงสร้างเดิมๆจากโรงงานทั้งคันนะคะ ในส่วนของยางค่ะ ยางคันนี้ก็จะได้เป็นยางปีใหม่ๆเลยนะคะ ลูกค้า และมีตัวหนังสืออยู่ข้างรถด้วยนะคะ VVTi นะคะ ลูกค้าสำหรับรถคันนี้ค่ะ กระจกค่ะนี่เลยมาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะคะ ติดฟิล์มให้เรียบร้อยแล้วนะจะเป็นฟิล์มบางๆไม่หนามากนะคะ และนะคะที่จับค่ะ จะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยเป็นโครเมียมนะคะ ตัวรถคันนี้นะคะ รอบๆตัวรถนะคะ ลูกค้าบอกเลยว่ารถสวยนะคะเหมาะกับการใช้งานนะคะ ผ่อนต่อเดือนแค่เดือนละ 4,000 เท่านั้นนะคะ ในส่วนของไฟท้ายค่ะ คันนี้จะได้เป็น LED ค่ะลูกค้า มีสัญลักษณ์ตัว EV on นะคะ และยังไม่พอลูกค้ายังมีเซ็นเซอร์ให้ด้วย 2 จุดค่ะ และมีสปอยเลอร์มาให้ด้วยนะคะ นี่เลยนะคะ เป็นรถสวยๆนะคะ รถเดิมๆโครงสร้างเดิมๆทั้งคันจากโรงงานเลยนะคะ และมีใบไฟเบรกดวงที่ 3 ให้ลูกค้าด้วยนะคะในส่วนของการเติมน้ำมันนะคะ เติมแก๊สโซฮอล์9195 ได้เลยนะคะ ลูกค้า ในส่วนของยางทางด้านฝั่งนี้บ้างค่ะ ดอกยางยังเต็มๆอยู่เลยนะคะ ใช้กันยาวๆนะคะ รายละเอียดรถสวยทั้งคันนะคะ ลูกค้า มองเลยให้ดูทางด้านนี้เนาะ รถสวยมากๆเลยนะคะ ใครที่สนใจรีบติดต่อกันเข้ามาเลยนะคะ ทางด้านนี้ค่ะ รอยกระจกไม่มีรอยเลยนะคะ รอยแตกร้าวนะคะ ในส่วนของหลังคารถค่ะ หลังคารถนะคะ ลูกค้าให้ดูเลยหลังคารถเป็นหลังคาเดิมๆโครงสร้างเดิมๆ body เดิมๆทั้งคันจากโรงงานเลยนะคะ ตัวหนังสือยังมีให้ครบนะคะ ลูกค้าสำหรับรถคันนี้เราต่อภาษีพรบให้เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับ Toyota Vios คันนี้นะคะ ลูกค้ารายละเอียดบอกเลยว่าสวยทั้งคันนะคะสำหรับคันนี้นะคะผ่อนต่อเดือนก็น้อยด้วยนะคะ เดี๋ยวแหม่มนะคะ จะพาไปดูค่ะรายละเอียดค่ะลูกค้าสำหรับภายในรถค่ะขออนุญาตเปิดประตูรถนะคะ ภายในของเขานะคะ ลูกค้าจะเป็นระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ ลูกค้า เดี๋ยวเรามาดูก่อนนิดนึงนะคะ โครงสร้างเดิมๆของเขาค่ะ เป็นน็อตเดิมๆโครงสร้างเดิมๆจากโรงงานทั้งคันนะคะ ในส่วนของเบาะค่ะจะเป็นในส่วนของเบาะผ้านะคะ นี่แบบให้ดูเลยนะคะ ขออนุญาตนั่งสักครู่นะคะ ในส่วนของนี่ค่ะน็อตทุกตัวนี่ไม่ขยับค่ะ โครงสร้างนะเป็นเดิมๆทั้งคันเลยนะคะ คอนโซลของรถนะคะ ลูกค้าเป็นสีดำนะคะกลิ่นไอความใหม่ยังอยู่เลยนะคะ เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะคะแอร์ยังเป็นแอร์ธรรมดาอยู่นะคะ ลูกค้า CD USB ฟังสบายๆเลยนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ ลูกค้า นี่อ่ะนะคะให้ดูนิดนึงที่เก็บเขาเรียกว่าเก็บนามบัตรยังอยู่ครบเลยนะคะสำหรับรถคันนี้บอกเลยว่าใครได้ไปถือว่าคุ้มนะคะสำหรับ วีออส คันนี้นะคะ ลูกค้าพวงมาลัยยังเป็นพวงมาลัยธรรมดาอยู่นะคะ นี่แบบให้ดูก่อนนิดนึงเนาะ ผ้ายางค่ะผ้ายางคันนี้นะคะ ลูกค้ามีทั้งเขาเรียกว่าอะไรมีทั้งหมดเนาะผ้ายางอะค่ะ ลูกค้ามีทั้งหมดนะคะ4ผืนเลย4แผ่นนะคะ ลูกค้าเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนิดนึงนะคะ ลูกค้าในส่วนของห้องผู้โดยสารค่ะ ขออนุญาตเปิดประตูรถไปนะคะสำหรับห้องผู้โดยสารนะคะ จะเป็นระบบเซ็นทรัลล็อกค่ะ เป็นสีดำเลยนะคะสำหรับรถคันนี้เนาะ และนะคะเบาะของเขาจะเป็นเบาะผ้าข้อดีของเบาะผ้าคือ ตากแดดก็ไม่ร้อนนะคะผ้ายางมีให้แล้ว4ผืนเนาะนะคะรถนี่เลยเดี๋ยวซูมให้ดูเป็นโครงสร้างเดิมๆ body เดิมๆจากโรงงานทั้งคันเลยนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ ข้างบนนี่ผนังนะคะสะอาดนะคะไม่มีรอยอะไรเลยนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ นี่แบบให้ดูนะว่ารถสวยขนาดไหนเป็น body เดิมๆโครงสร้างเดิมๆทั้งคันนะคะ เดี๋ยวเรามาต่อกันเลยนะคะ ลูกค้าในส่วนของที่เก็บสัมภาระค่ะขออนุญาตเปิดนิดนึงเนาะ ที่เก็บสัมภาระรถคันนี้นะคะ นี่เลยน็อตของเขาทุกตัวนี้ไม่ขยับนะคะ เป็นรถเดิมๆโครงสร้างเดิมๆทั้งคันจากโรงงานเลยนะคะ เม็ดอาร์ตยังอยู่ครบเลยนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ ลูกค้านี่ให้ดูซูมให้ดูใกล้ๆนะคะ ลูกค้าเป็นรถเดิมๆโครงสร้างเดิมๆ body เดิมๆจากโรงงานทั้งคันนะคะ ในส่วนของถาดรองนะคะ นี่เลยเรามีให้เรียบร้อยเลยนะคะ ไม่ต้องไปซื้อเพิ่มเติมบรรจุของได้ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะแหม่มขออนุญาตเปิดนะคะลูกค้าในส่วนของนะคะนี่นะคะ ที่เก็บนะคะลูกค้า ในส่วนของยางอะไหล่นะคะ ลูกค้านี่เลยนะคะแม่แรงถุงเครื่องมือมีให้พร้อมนะคะสำหรับรถคันนี้เป็นรถเดิมๆโครงสร้างเดิมๆทั้งคันจากโรงงานเลยนะคะใส่ของได้ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะคะ ลูกค้าสำหรับรถคันนี้นะคะ ลูกค้าเดี๋ยวขออนุญาตนะคะพาไปดูค่ะลูกค้าในส่วนของห้องเครื่องค่ะเดี๋ยวแหม่มขออนุญาตวางโทรศัพท์สักครู่นะคะ มาแล้วค่ะ เรามาต่อกันเลยนะคะ ลูกค้าในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะคะ รถยนต์คันนี้เครื่องยนต์ของเขานะคะ เดี๋ยวซูมให้ดูใกล้ๆนิดหนึ่งนะคะ เครื่องยนต์ของเขาแห้งสนิทเลยนะคะ น้ำมันไม่เยิ้มค่ะ ไม่ว่าคันทั้งสองข้างนะคะ จะอยู่ในสภาพเดิมๆ โครงสร้างเดิมๆ body เดิมๆ จากโรงงานทั้งคันเลยนะคะ น้ำมันไม่เยิ้มแน่นอนนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ ให้ดูสังเกตนิดนึงนะคะน็อตทุกตัวนี่ไม่ขยับเลยนะคะ ตัวหนังสือค่ะเป็น VO ขอโทษค่ะ ตัวหนังสือเป็น VVTi นะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ ลูกค้ารอยอาร์ตนะคะยังอยู่ครบเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ body เดิมๆโครงสร้างเดิมๆจากโรงงานทั้งคันนะคะมอกยังอยู่ครบนะคะ นี่เลยนะแหม่มให้ดูนะคะ เป็นรถที่สวยมากๆเลยนะคะ ลูกค้าสำหรับในส่วนของแบตเตอรี่ค่ะเดี๋ยวเราให้ดูนิดนึงแบตเตอรี่นะคะ เราทำการเช็คให้เรียบร้อยแล้วนะคะ สามารถใช้งานได้ตามปกติค่ะ น็อตทุกตัวนี่ไม่ขยับเลยนะคะ น้ำมันไม่เยิ้มด้วยคานซ้ายคานแก้มขวานี่ยังอยู่ในสภาพเดิมๆทั้งคันเลยนะคะ ใช้กันยาวๆเลยนะคะ เครื่องยนต์คันนี้เป็น VVTi แล้วนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ ลูกค้าซูมให้ดูใกล้ๆนะเห็นหมดเลยนะคะ เป็นรถเดิมๆโครงสร้างเดิมๆจากโรงงานทั้งคันนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจนะคะ Toyota Vios นะคะ ลูกค้า 1.5e ปี 2009 คันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 225,000 บาทเท่านั้นนะคะ ออกได้ทุกอาชีพนะคะ ขอให้คุณมีอาชีพที่ชัดเจนตรวจสอบได้นะคะ ก็สามารถซื้อรถ Toyota Vios คันนี้ได้แล้วนะคะ รายได้ 10,000 บาทค่ะ ซื้อคนเดียวจบเลยนะคะสำหรับช่องทางการติดต่อเบอร์แหม่มนะคะ จะเป็นเบอร์ 0804030163 ค่ะ เบอร์นี้สามารถ add ไลน์เป็นเบอร์โทรได้เลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจรีบติดต่อแหม่มกันเข้ามาได้เลยนะคะ ลูกค้าเอกสารไม่ยุ่งยากนะคะ พนักงานบริษัทข้าราชการนะคะ หรือรัฐวิสาหกิจนะคะ เพียงคุณมี 1 บัตรประชาชนค่ะ 2 ทะเบียนบ้านค่ะ 3 สลิปเงินเดือน 3 เดือนค่ะ 4 statement ย้อนหลัง 6 เดือนค่ะ ก็สามารถซื้อรถคันนี้ได้แล้วนะคะ ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ ลูกค้าสามารถซื้อรถคันนี้ได้นะคะ เพียงคุณนะคะอยู่ที่บ้านนะคะ เตรียมเอกสารให้พร้อมนะคะ อาชีพค้าขายนะคะ ลูกค้าไม่ว่าจะเป็นธุรกิจส่วนตัวก็สามารถซื้อได้นะคะ ลูกค้าขอให้คุณมีหน้าร้านนะคะ ชัดเจนเอกสารเหมือนกันเลยนะคะ จะมีในส่วนของทะเบียนบ้านค่ะ บัตรประชาชนนะคะ และ statement ย้อนหลัง 6 เดือน หรือสัญญาเช่า ถ้าไม่มีสัญญาเช่าไม่เป็นไรขายหน้าบ้านตัวเองก็สามารถซื้อรถคันนี้ได้แล้ว และติดแบ็คลิสต์นะคะ เป็นคำถามที่เขาเรียกว่าค่อนข้างที่จะฮิตเลยนะคะ ติดแบ็คลิสต์ออกได้ไหมนะคะ ติดแบ็คลิสต์ออกได้ค่ะ ขอให้คุณมีอาชีพที่ชัดเจนนะคะ ตรวจสอบได้นะคะ มีงบดาวน์ 20-25% คนค้ำ1คนที่มีกรรมสิทธิ์ในโฉนดบ้านก็สามารถซื้อ วีออส คันนี้ได้แล้วนะคะสำหรับนะคะ Toyota Vios 1.5e ปี 2012 ขอโทษค่ะ Toyota Vios 1.5e ปี 2009 คันนี้ราคาอยู่ที่ 125,000 บาทเท่านั้นนะคะ ใครนะคะช้านะคะ อดเลยนะคะ มีแค่คันเดียวเท่านั้นนะคะ รถเรารับประกันได้เลยนะคะ ไม่มีการเกิดอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะคะ รายละเอียดรถสวยทั้งคันนะคะ สามารถมาดูรถตัวจริงได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะสำนักงานใหญ่ค่ะ ที่เสรีไทย 68 มีนบุรีกรุงเทพนะคะ ลูกค้าก่อนที่จะจากลากันไปวันนี้นะคะ ลูกค้าช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แหม่มด้วยนะคะ ลูกค้าสำหรับนะคะโปรโมชั่นเดือนนี้นะคะ ลูกค้าใครที่มาออกรถกับแหม่มนะคะ หรือจองรถกับแหม่มวันนี้นะคะแหม่มแถมนะคะ ในส่วนของบริการฉุกเฉินให้ 1 ปีนะคะลดค่าดำเนินการให้ 1,000 บาทค่ะ warranty 30 วันนะคะ ลูกค้าและนะคะวันนี้นะคะใครนะที่ชื่นชอบคลิปนี้ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แหม่มด้วยนะคะ และฝากช่องทางนะในช่องของแหม่มรถสวยไว้ด้วยนะคะ และแหม่มจะมีคลิปอัปเดตอยู่เรื่อยๆค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ